สวัสดีครับ พบกับผมช่องสตีครับ วันนี้
อีหลีวันนี้น้องบี
ไม่ได้มาดูรถนะครับ
อู้น้องบีตัวก็ได้แล้ว
วันนี้จะมาดู สักยันต์นะครับ
อุ้ย
เปลี่ยนจากรถมาดูร้านสักบ้างครับวันนี้ครับ
เป็นคนดังนะ
<laughs> นี่ครับ
มีดังขึ้นมาทำไง
ลงของนะลงของนะ
ให้ได้ซื้อก่อน
เอ๋ โอ้โหถ่ายไปก้อนจากได้ลงไปลง
เออ
<laughs> ไหน อันนี้ได้ใส่ยาชาลงไปเหรอ ถ่ายทางหลังถ่ายทางหลัง มาดูลายกัน อันนี้ จะใส่อย่างใส่ใบพัดนะ นี่ครับ งานเต็มหลังครับ
นี่สีไทเกอร์ สีน้ำเงิน
<laughs> เอาเครื่องราคาแพงมาโชว์หน่อยเว้ยให้กัน
อันนี้เครื่องจีน
ครับ ใครอยากสักใครที่อยากสักครับติดต่อมาได้ครับ
ไม่ของนะครับ
<laughs> มาได้แต่ผู้ชายนะครับ ผู้หญิงสักไม่ได้นะครับ เดี๋ยวให้หลวงพี่เสกก่อนนะครับ เตรียมการอย่างนี้สีเข้มอย่างนี้ใส่เข้ม
ฝากร้านไว้ด้วยร้านข้างวัดแท็กทู
<laughs> ถ่ายรถ
อันนี้เรามาเริ่มจากสีน้ำเงินนะครับ ฝาสีขนาดไซส์ M นี่ครับ
สียี่ห้ออย่างนี้
ไซส์ M สียี่ห้อไทเกอร์ครับ แต่ไม่รู้ว่า มันจะติดดีบอ
นายให้เบิ้งแบบไปเบิ้งแบบนี่แบบในโทรศัพท์อ่ะ
นี่เรา ล้างแบบไว้แล้ว
นี่ครับประมาณ
ประมาณนี้ประมาณนี้
เปลี่ยนจากมอเตอร์ไซค์มาสักนะครับเด็กแว้นก็ต้องสักนะฮะ <laughs> มันเป็นสไตล์ของเด็กแว้น มาครับเดี๋ยวมาดูตอนลงเข็มกันเลยนะครับ มาครับติดเครื่องนะครับ มาดูจะทนได้ไหมครับอันนี้ใส่ยาชานะครับ
ขนาดที่ใช้ประมาณ 1.5 มิลนะครับ 1.5 หรือ 2 มิลก็ได้ประมาณนี้
อันนี้จะเป็นใส่ใบพัดนะ หน้าร้อนต้องใส่ใบพัด ซักแอร์ไปเลย
หลวงพี่เห็นว่าเป็นคนใจร้อนเลยต้องใส่ใบพัดให้
<laughs> ซักแอร์ดีกว่าจะได้เย็นลงเยอะ <laughs> ซักวันอาทิตย์ดีกว่าลดน้ำแข็ง <laughs> ซักลดน้ำแข็ง มูซื้อบนนั้น
นิดนึงนิดนึงเฮ้ยได้ตรงนี้มันไม่ค่อยถึงอ่ะ
อันนี้จะเดินเส้นใบพัดกันนะครับ
เดินขึ้นน้ำ
โอ้ยได้
ได้ ลูกไปใส่ก็ไปใส่ยาซากันดอก <laughs> ครับ
ติดดีบ่ตรงนี้ ติดดีบ่
ดีดีมาใส่ตรงใส่อันนี้
มาดูสีหน้าคนสักครับ นิ่งๆฮะ นิ่งๆ เอ๋ เหมือนว่าไม่ได้แทงเข็มอ่ะ เหมือนว่าเขียนเอานะ
สบายสบายนะ
เดี๋ยวเราจะวาไปดูให้ดูตอนเกือบจะเสร็จแล้วครับ พูดให้ได้ไหม อันนี้กำลังลงไง ใส่ใบพัดครับ ใส่ใบพัด มียาชากับสีมวนนี่
หมูเสียเนาะ
น่ะ
หมูแต่ว่ามันลงไปซื่อ
สบายสบาย
ทำตัวสบายสบาย
คนบ่มีดี
ต้นสักลงเส้นเดี๋ยวใส่ยาชาป่ะ
คมอีกนิดนึง
ฮะ ไปเรื่อยๆครับ วันนี้จะเอาแค่ด้านบนก่อนนะครับ เสียงเข็ม เอ้ยฟังเสียงเข็ม ไม่ต้องรอซาซาแคลดแคลดแคลด
ต้องสโลว์เอา
นี่ครับนั่งชิวนั่งชิว
นั่งชิวดูวันว่างๆ เออ
กันดีเลยว่ะ
มาครับ อันนี้ได้ ข้างบนได้เกือบจะหมดแล้วนะครับ วันนี้จะเอาแต่ด้านบน ขยี้ขยี้ ไม่ต้องยกเข็มบ่อยครับ เอ๋
เขาอึดจริง
คนสักคนสักหน้านิ่งอะหน้านิ่ง <laughs> อึดอึด เสี้ยนเข็มแล้ว
ๆเอาอะอันนี้
ฮะ เดี๋ยวยังกัดชาติคนไม้ด้วย ซื้อมาสูบอะ
บอกแล้วเอา
<laughs> ซื้อมาสูบ
คน กระทายไปคนนี้เขาอึดจริงๆ
อืด
เอาหลอดต้นซื้อมาสี่เบิ่ง
เอาไปเบิ่ง
นี่ของเขาดีจริง
ของเขาดีครับ ของเขาดีครับ 40% ครับ ของเขาดีครับ
จ้า จ้า
ไม่ดีไงครับ ปกติเราใช้แค่นิดเดียวครับ อันนี้หมดหลอดครับ
เอาหมดเลย
นี่หมดหลอดเลยครับ
ฮะ
หมดหลอดเลย
มันมีหลอดหนึ่งไง โอ้ มันมีหลายหลอด นี่ว่าสักไปทาไป
ขยี้ ขยี้ ขยี้
ครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็สิจบคลิปแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ
บ่
ผมสิจบคลิปแต่เขาบ่เซาสักหรอกครับ บ่ ผมสิกลับบ้านแล้ว <laughs> แต่หลวงพี่บ่เซาสักดอก อันนี้กำลังล้างใหม่อยู่
ได้เวลาผมปุ่นทองแล้วครับ
ได้เวลาถอดแล้ว